ขึ้นวาจั่งซี้บัดนี้เราก็เปิดแต่เปิดติบัดนี้
เด้ ไว้
มันคือขึ้นอิหยังมาบังกูนั่น
เอาก็ปิดไว้นี่เด้
อากาศเย็น
เอาปิดไว้
มันไปเฮ็ดหยังน่ะ
เอ้ามันก็ไปดันไม้ดันหยังออกให้เขาตั่ว
เขาบอก
อืม
เอาไปจ้างเลื่อยเอาให้พ่อวินจะหาเลื่อยไปเลื่อยอันต้นอันบักมี่บักหยังออกอีกบ่แล้ว
โอ้ ยเนาะ แม่สายเปิด ถ่ายทอดสด
เจ้าก็หาเพื่อหา
จ้า มีแนวอยากแนวกินหลายอย่างตำบักถั่ว
บัดนี้พ่อวินมันเลยไปหาผู้ใดบุคุ้มทางบ้านโนนเมี่ยง
มีเทิงลาบ
เอาก็สิบ่แม่นพ่อใหญ่นี่บ่
มีเทิงทอดไข่
บ่แม่นผู้ใดก็บ่รู้คือกัน
มีเทิงลูกเทิงหลาน
หาเมียเขา
มาให้เขาสอน
เพิ่นก็เลยไปดันออกให้เขาม้างเรือนเขา
มาให้ลูกให้หลานสอน
ดันปูนแหม
หามีบุญ
เอาอัน
อืมพ่อใหญ่นั่นคือว่าสิมา
วาสนา ได้เป็น creator นำเพิ่น
เออเพิ่นว่าสิมาม้างมื้ออื่นเพิ่นมาบ่ล่ะ
ห่าบ่ตุ๋ยง่าย
มันคือดังแล้ว
บ่ดันปูนซื่อซื่อเพิ่นว่าสิมาม้างเอาสังกะสี
<laughs> แม่สายก็ได้เนาะ เล่นม่วนนำลูกนำหลานไปซั้นล่ะ
ห่างแล้วเฮียน
คันบ่ตุ๋ยง่ายก็สิได้เล่น ได้เป็น creator นำเพิ่น
ห่างไปแล้ว
โดนแล้วอยู่แต่ว่าอั่นเลาว่าสิมาม้างเอาสังกะสีเอาไม้
อืม ลูกหลานก็หัวแต่ เล่นคือกันนั่นล่ะ
ว่าสิเอาไปเฮ็ดคอกควาย
หัวแต่เปิด
มันสิเลี้ยงควาย
ผู้ใดบุนี่
อ่า มากินข้าวมากินข้าวนำกัน
วินวัดป่ามาอยู่
แม่น
อืม ตู้มีคนเบิ่งของมึงจักคน
ตอนนี้สองคน
<laughs> ผู้ใดเบิ่ง <laughs>
แปดสิบกว่าแล้วก็เที่ยวรถเที่ยวขึ้นนี่ล่ะ
ติ แต่ว่าคัน คันเราเปิดถ่ายทอดสดยืนยันตัวตน มันก็สิได้ อั่น คนติดตามเราแม่นบ่
แม่นมันสิมานำไลฟ์สด
โอ้ ผู้เพิ่นเห็นเราเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิกดติดตามเรา เพราะว่าเพิ่นรู้จักว่าเราแม่นบ่
แม่น
จ้ะ รู้จักตัวตนของเราเพิ่นก็สิได้ติดตามเรา เอาบัดนี้เราคันเราถ่ายทอดสดนี่จักมื้อมันลบ
บ่ลบจะอยู่ในนั้นล่ะ
ติ
อืม
โอ้ผู้เพิ่นเห็นรุ่นเราเพิ่นก็สิกด
สิบันทึกไว้ แต่ว่าอั่นแต่ว่าอั่นเวลาเราเซาไลฟ์สดแล้วนี่
บัดรุ่น
คนอื่นสิกดเข้ามาเบิ่งบ่ได้ย้อนหลัง มีแต่เราเห็น มันก็บันทึกไว้ในนี่ล่ะ
เอา
บันทึกไว้ในวิดีโอเราน่ะ
ติ
อืม
เอาเป็นจั่งซั้นติ
มันบ่คือของ ยูทูบ ที่เบิ่งย้อนหลังได้
เอ้า
มันเบิ่งย้อนหลังได้
อั่นเอาเอาเฟซเฟซมันเบิ่งย้อนหลังได้อยู่เดะเนาะ
อืม
เพราะว่าเห็น อั่น ผู้ใด อั่น ถ่ายทอดสดบ่ แล้วบัดนี้ อั่น เพิ่นถ่ายที่สองทุ่มเนาะ ยามมื้อเช้ายายเปิด
อืมเบิ่งย้อนหลังอยู่ถ้าเจ้าเอาลง
ฮะ เออ เราก็เอาลงตั่วเนาะ
ลงหยังบ่มีคนเบิ่ง
เอ้า มีคนเบิ่งจั่งเอาลงได้ติ
บ่มันบ่ได้มันคอนเทนต์มันบ่น่าสนใจแหมเจ้าสิเอาลงเฮ็ดหยังแต่ว่านั่งกินข้าว
เอ้า เราก็ว่าเราถ่ายทอดสด <laughs> เราก็ว่าเราถ่ายทอดสดตั่วเนาะ อะ กำลังฝึกกำลังอันนั้นนำลูกนำหลานให้ถามเขา
คนติดตามได้เท่าใดนี่อันนี้
มันฟุตบอลที่เขาถ่ายทอดสด
ฮะ ฮะ
คนติดตามย่าเท่าใดอันช่องเนี่ย
โอเค โอเคเสร็จแล้วแล้วอ่ะ
เออสี่พัน
แล้ววิดีโอให้ไหลมาลง
มันเพิ่นเปิดแต่โดนแล้วเดะแต่ว่ายายมาเซาหว่างบ่มีแรงหั้นล่ะ
มันบ่ทันได้ผ่านอยู่ติสี่พันเหรอ
บ่แหล้ว ยายบ่มีแรงหว่างหั้นยายเลยมาเซา เซาแล้วบัดนี้ อั่น ก็เลย
เดี๋ยวนี้เศร้าหรอบอกคะ
เออ บัดนี้ขาเซาแล้วพอไปได้แล้วก็เลยเล่นอีก เออ เล่นม่วนไปกับลูกนำหลานไปซั้นล่ะ เอ้า มีคนเบิ่งกูแล้วเดะสูยี่สิบเจ็ดพู้นน่ะ
เบอร์ป่ะ
เบ้ยเนาะ
ไหน
เออ <laughs> แม่นบ่ คือตาลาย
เอออืมย่าก็เอาใส่หนาย่านำแน่จ้ะเอาใส่หนาย่านำ
โอ้ยืนยันตัวตนเนาะให้เบิ่งแนวกินแล้ว
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งหน้าเด้อบัดนี้เด้อ ยืนยันตัวตนให้คนได้เห็นหน้า
คนติดตามย่ามันหลายคนเบิ่งหลายอยู่แล้ว
ห่าแม่สายบ่ตุยแม่สายก็สิได้เล่นให้เบิ่งโดนอยู่ จ้า ให้ลูกจ้า อันเพียได้เป็นครีเอเตอร์นำเพิ่นเนาะ <laughs> เล่นม่วนเวนี้มาให้ลูกให้หลานหัดให้
ถึงแม้ว่า ตัวไปตำอยู่
อันถ่ายทอดสดยืนยันตัวตน
ตัวไปตำจักหน่อยวันนะ
อันเล่นเที่ยหนึ่งแล้วล่ะ
เอาไปหยังย้ายหลาย
เอ้า มาให้หลานบอกวิธีถ่ายทอดสด
ไอ้ทอดชุด
เออ เออ ถ่ายทอดสด YouTube ช่องแดงห่าได้เป็นครีเอเตอร์นำเพิ่น
ไม่เฮ็ดเป็นหลายแล้ว
ห่าบ่ตุยง่าย
ก็เฮ็ดได้หลายแล้วดิ
<laughs> ฮะ
เขาให้ท่า
เจ้าคือบ่เฮ็ด
เขาให้ท่ายหนาตรงยังก็เฮ็ดบ่เป็นเขาให้
เอ้า ลูกหลานอยู่อยู่เนาะ เขาซ้ำเขาอยู่ เออ ก็เฮ็ดไปนำกันตั่ว
เดี๋ยวเขาบอกเนาะ เขามาบอกเนาะ
เออ โอ๊ย ก็บ่มาหาเขาเว้ย แต่ข้อยยังอยู่ไกลแต่ข้อยยังมาหาเขา เออ เราก็บ่เหงา เราก็มาเล่นนำลูกนำหลานนี่
ยื่นไปใส่ละบัดนี้
เขาก็กินข้าวอยู่
เออคนเบิ่งยาอยู่นะ
เขาก็ถ่ายทอดสดคือกัน เขาก็ถ่ายทอดสดคือกัน
กับอีหยัง
ฮะ
ยืม
กับอีหยังอีบอกเฮา
ไปใส่ล่ะ
ไผ
อีใดอีบอกเฮาดีๆบอกให้เฮ็ดนั่นดีๆนี่คือเดียว
โอ๊ย หลายคนอยู่ ไผ เอ้า เขาก็บอกเราอยู่ เราก็ เราเฒ่าแล้ว เราก็เล่นไป
ไม่ไปบอกว่าเห็นเหรอ
เรามีบุญวาสนาเราก็สิได้เป็นครีเอเตอร์บัดเฒ่า เออ
เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นน้องครีเอเตอร์ด้วยล่ะ
เออ นั่นล่ะ บัดนี้คันเราบ่ตุยง่ายเราก็เล่นเราก็บ่เหงาเดะล่ะ ใครก็เจ้าไปนอนแต่อยู่ในห้อง มึงดูเลาเฒ่าคัก
ในห้องกันเล่นกัน
ติ
เขาเอิ้นครีเอเตอร์ที่น่ารักนี่มาแล้ว
เออ
ไปผ่านเราสักทีเจอเจอที่ไรกดไลค์กดแชร์ให้เราทุกที
เออ เออ เออ
ดีนะคนนี้เขาบอก
ติ
อืม
เจ้ากดเข้าไป โอ้ เจ้าเล่นเจ้าเล่นเป็นอยู่เด้อนั่น
รู้เดี๋ยวเขาบอกฟัง
ข้อยยังบ่ทันได้เป็นเท่าเจ้าอยู่ <laughs> ลงอยู่ลงคลิปตลกไปอยู่แต่ว่าหั้งบ่ทันได้ถ่ายทอดสดจักเที่ยว่าแต่ลองเบิ่งนี่ล่ะยืนยันตัวตน
กินข้าวกับอะไร
เออ
ดูสิ
เออ
พูดให้มันถึงนะ
ตำบักถั่ว
ถ้าเรากินอะไร
ตำ
พูดมันถึงนะ
ตำหยัง
ตำถั่ว
<laughs> เด้อยายว่า
ตำถั่วนะ
ตำถั่ว
เออ
ตำถั่วแล้วก็อิหยังอีกล่ะทอดไข่
ทอดไข่
ใส่ชะอม
เออ ทอดไข่ใส่ชะอม แล้วก็ลาบหยังล่ะ
หมกไก่
โอ้หมกไก่
เอาแค่นั้นนะพ่อ
เอาเท่านั้นล่ะติ <laughs> ของเจ้าคน
จักละ
นั่นล่ะนุ่ม
สอง
ฮะ
สิบสอง
อันนี้สิบสี่ว่าหันสิบเจ็ดขึ้น
อืมมันสิเที่ยวขึ้นเที่ยวนั่นล่ะเป็น
ยี่สิบ โอ้ผู้เพิ่นออกไปเนาะตามธรรมดา
เขาเอิญเขาครีเอเตอร์นี่น่ารักนะเนี่ยไม่ผ่าน
เออ ธรรมดาเฮาก็เบิ่งไปเบิ่งผ่านไปผ่านมาล่ะเฮา
สักที โอ้ยเมียกับเบิ้งเป็นสันกดแค่ให้เขาเขาได้เงินหลายแล้ว
เออแชร์ให้เพิ่นโลดเฮาเห็นของผู้ใดเฮาก็แชร์ให้เฮาก็อันเอ้าหัดรีมิกอยู่เดะล่ะข้อยหัดรีมิกเทื่อหนึ่งเอารีมิกเป็นแล้วอยู่เดะล่ะ
อืม
เอออันอยู่ก้นๆรีมิกแหมนี่เออเอาบ่สองเที่ยอยู่ติรีมิก
ยังไงเนี่ย
เอากำลังหัดกำลังหัดหาบ่ตุยง่ายก็สิได้เป็นครีเอเตอร์อยู่ว่าหันอันเฮ็ดมาโดนแล้วได้คนติดตามสามพัน
โอ้
บัดนี้อั่นเลยมาบ่มีแรงขาเจ็บขาย่างบ่ได้ตอนนี้ไข้แล้วย่างได้แล้วก็เลยเอ้าอยู่ซื่อๆก็เหงาเนาะเล่นนำลูกนำหลานไป
คือเฮ็ดไปโลด
อืม
มีดอกไม้ก็หนูไทยเอา
เออ
ไม่หมูพริกเอาไว้
ยามยามวันพระวันศีลยามเข้าพรรษาเราก็ไปวัดยามมันจั่งซี้เราก็เล่นนำลูกนำหลานใครเขาเหงาฮะ
ทำบ่
มื้อนี้แปดค่ำล่ะ
เอาไม่แปะเลย
เออ
ตกใจแล้วบัดนี้ไม่ได้เอาไม่คุณหันนี่
เราก็เอาซุแนวล่ะเราจั่งบ่เหงาเนาะ
บ่ได้เนี่ยบ่ได้เอาหมาใหม่มาสบายกูเลยกูบ่ฮู้ซื้อมือเป็นมือหยังเนาะ
มื้อนี้แปดค่ำ
คนนี้ที่เจ้าอยู่ไหน
มันตอนแรกน่ะเนาะสิไปกินห้านได้กินไม่กินน่ะ
เออ
หนังใหม่บางอย่าง
เออก็บ่ขึ้นแล้วเนาะยามนี้
มันน่ะ
เออเอาแต่น้ำตั่วถ่ายแต่น้ำ
อืม
ถ่ายแต่น้ำร้านพระเท่านั้นล่ะก็เก็บดอกไม้บูชาเท่านั้นล่ะเราลืมธรรมดา
บักทั่วบ้านก็เอาบักทั่วนี่ก็เอาเด้เราให้ประกอบความ
อือเพิ่นมาขายบ่
ย้ายผาย
อืม ผู้ใดมาเห็นก็กดติดตามแม่สายแหน่เด้อ พอให้แม่สายมีกำลังใจเล่นต่อไป มีเห็นหน้าแม่สายบ่ออกมาให้เห็นหน้าบัดบ่เห็นแนวกินเนาะจ้ะ
ถ้ากินแดงๆแหม
ฮะ
ถ้ากินเลี้ยงบ่
ใส่สิ้นแดงๆ
ถ้ากินเลี้ยงมัน
ใส่สิ้นเหลืองๆ
เออ
โอ้เออเทิงแดงเทิงเหลืองนั่นล่ะใส่นั่นน่ะ
คนให้ไม่ยบัน
เออ เจ้าเห็นข่อยจักเที่ยบ่
เห็นแต่ถิ่นไม่เห็นอย่าง
แต่ว่าข่อยเห็นเจ้ากดให้ข่อยอยู่ข่อยเห็น
อืมที่นางเลยอี
เด้อทองใบนะเออ
ลูกคุณยายเพ่งเนี่ย อืม
อืมจ้า
เป็นกดให้หลัง
ครีเอเตอร์ใหม่
เพราะเห็นที่เปลือกมัน
เฮเตอร์หน้าใหม่
ถ่ายทอดสด เอาถ่ายได้จักชั่วโมงแล้ว
ไผ
เฮ้อเฮ้อหนุ่ม
ฮะฮะ
นาถ่ายได้จักชั่วโมงแล้วเฮาเบิ่งหม้องใด
เด้อหยังนี่นี่เด็กเก้านาทีหนึ่ง
โอ๊ยบักโดนเนี่ยปาดมันสิบ่ได้เอาขากล้องพุ่นติมาตั้ง <laughs>
อืมก็ก็บอกว่ามื้อนี้
อย่างนอ
มา
มื้อนี้ทดสอบซื่อๆกับซ้ำนี่แหละเด้ออืมมื้อนี้ลองไลฟ์สดซื่อๆจ้า
เด้อ โอ้ เออเออมาหาเฮ็ดลูกหลานบอกวิธีบีบเข้าไปไลฟ์สด เออ
กดให้เขาชื่อๆเลยให้เขาได้เงินด้วย
โอ้ยเพิ่นเล่นก็ให้เพิ่นได้โลดบ่ได้อิจฉาผู้ใดดอกให้เพิ่นได้โลดผู้เพิ่น
อยู่ร้านอาหารใหญ่ๆยังมาให้ข้าวกดให้อยู่
เออ
แล้วไปเอาของในการอาหารออกมาอะเอาไปกินนะ
เออ
เพื่อนนะเพื่อนนี่มันมาหูจักเฮาว่าเฮาแย่กันได้
อืม <laughs>
เดี๋ยวที่น่ารัก
ยายเราเบิ่ง
เออ
อีเตอร์ที่น่ารัก
เราเบิ่งโทรศัพท์คักเด้นี่เนาะ
ใคร
ยายใบ
เอ้าเราบ่มีแนวเฮ็ดเนาะนางเวียกก็เราก็ไปเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดเรียกอีกเป็นฉันแล้ว
เออ
เราเบิ่งคักเบิ่งแน่หลับนอนแหน่เด้อ
นอกจากปลูกผักปลูกมีกินก็เล่นโทรศัพท์
บ่แม่นเบิ่งแต่โทรศัพท์
อัน หาว่าอักอยู่ในเรือนบ่แม่นหยังเด้ เบิ่งโทรศัพท์บีบให้ผู้อื่นให้กำลังใจผู้นั้นผู้นี้ อืม
บ่เป็นให้กำลังใจเด้อเขาว่า
ให้จั่งใด
กดให้นี่ได้เงินได้นี่เขาบอกเขาบอกเฮาเจ้ากดให้ข่อยสองอันกดได้กดแท้ข่อยได้เงิน
เออได้ก็ให้เพิ่นได้ตั่วเรา เออ ติ
เขาบอกเลย
เออซั้นแล้วข้อยยังบ่ทันรู้จักเท่าเจ้าอยู่ <laughs>
ก็เขาบอกเนาะเขาบ่บอกเมียก็บ่รู้เด้
อืม ติ
อืมยังมีอ่านบ่ออกเนาะ
เออ อ่านบ่ออกก็ล่ะ
อืม
โอ้ก็ยังว่า
กดไลค์กดแชร์
โชคดีตั่วลูกหลานอยู่ได้อันใดมาก็มาถามคันแม่นอีหนุ่มบ่ไปหยังเฮ็ดนำกันก็แม่นหนุ่มล่ะ เออ
เขาอ่านได้อยู่เขาสิเฮ็ดยามใดก็ได้เบิ่งนี่
เออ เขาอ่านได้ภาษาอังกฤษเขาก็อ่านได้
บ่เฮ็ดเด้อีก
นี่ติ
สามนาทีขึ้นเด้อบัดนี้
เฮ็ดได้เป็นหยังฮะ
โอ้อันนี้
สามนาทีขึ้น
เฮ็ดหยังสามนาที
เฮ็ดหยังคือกันกดไลค์กดแชร์คือกัน
เออเออ
คันบ่เท่านั้นมันสิบ่ได้
เออ
เขาบอก
อืม
อืม
สามนาทีขึ้น
มาเราเบิ่งคักเด้
ติ
เรารู้เบิดอะเบิดอืม
ถามผู้เลาเบิ่งติ
เบิ่งซื่อๆบ่รู้ดอก
คลิปนะอย่าลงหลายอย่าให้มันเกิน
อืม ลงจากคลิปบัดนี้เจ้ามาถ่ายนำเด็กน้อยอยู่บ่เจ้ายัง
ห้านาทีก็บ่อยากเบิ่งเด้
อืม
บ่ออกมาถ่าย
อันจะเจ้าของ
โอ้ย ออกมาเล่นนำเขาก็สิได้หัวได้มีกำลังใจได้ยิ้มได้หัวก็มีพลังขึ้นมาอีก
เขาว่าให้ทาย อีนั่นมันทายในย่างมันได้มันได้เก้าเหรียญพุ่นน่ะ
เออ
ทายเด้อเนี่ยย่าง
เนื้อย่าง
อืม
โอ้เฮากินเนื้อย่างเนี่ย
เออ
โอ้ย
มีไอ้ทานมีนั่นบ่ถือ
อืม
ต้องอยู่ผู้เดียว
ตั้งตั้งโอ
ท่านี่ เฮาอยู่ผู้เดียว
โอ้
ให้ผู้อื่นได้ให้เฮา
เรื่องๆได้ยินบ่เฮาเฮาเฮ็ดอาหารแล้วเฮากินแม่นบ่ บ่ต้องได้ให้ผู้อื่นถ่ายให้
อ้าวมันมาเกทางไหน
ตั้งขากล้อง
มันเออคันมีขากล้องตั้งขากล้องโลด
เออสร้างขากล้องบัดนี้
ต้องสามนาทีขึ้น
บอกเรา
สร้างขากล้องเด้อสองร้อยหนึ่ง
บ่บ่ได้ตั้งเช้าเฮ็ดแล้ว
เอาคือเศร้า
ข้ามนะ
โอ้ยอย่าค้านเล่นไปเรื่อยๆมันจั่งบ่เหงาจนว่าตุยพู้นล่ะตุยแล้วก็แล้วไป เขาสิเอาเอาโทรศัพท์มาไปไสก็เรื่องของเขาคันเราตุยแล้ว
เอาไปเช็คใส่ไปนี่
ฮะ
เอาไปเช็คใส่
นี่เด้ผู้เสกให้เฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดก็นี่เด้ลูกหลานนี่เด้
เอาเช็คเป็นบ่
เขาเฮ็ดเป็นเบิดตั่ว
บ่
บ่ซั้นข้อยสิแล่นมาหาเขาติ
ทีนี้
เฮ็ดหยังวะ
เอาเช็ก
ต้องบอกพร้อมเด้ว่าอยากสิเฮ็ดหยัง
เออ
บอกเขาเฮ็ดได้หลาย เอามาเช็คเขานั่นน้ำเขานี่
บ่แม่นคันสมมุติว่าเราผ่านเพิ่นให้เราเป็น creator
อืม
บัดนี้เราก็สิได้สมัครเพิ่นสิมีให้เราสมัครแม่นบ่ บอกว่าให้เราสมัคร เราก็สิมาให้ลูกให้หลานเขาสมัครให้มันสิมีหม้องอยู่
อืม เฮาสิได้เครื่องแล้ว
คันคลิปเราแตกล้านพู้นเดะเพิ่นว่า
สำหรับข้อยสิได้อยู่ท่าน
เออ บัดนั้นเราก็สิได้เป็น creator จ้า
กดอะไรก็ไม่เป็นได้แต่กดไลค์กดแชร์อย่างเดียวนะยายเนาะเขาว่าข่อย ข่อยก็ตอบเขาข่อยอ่านบ่ออกคันข่อยเขียนบอกเขาสิได้อยู่
เออ เออ
นี่เขาบ่ได้เขียนบอกเขาบอกจังนอกเขาบ่ได้ยิน
หวย เอาเว้าเอาก็ได้
ฮะ
เว้าเอาก็มีหม้องเว้า
ว่ามึงไหน
เอามันมีหม้องเว้าอยู่เรากดไปหม้องอั่นข้อความนั่นล่ะมันก็สิอันนั้นน่ะมันมันมันสิมีตัวตัวเลขตัวหนังสือขึ้นมาให้อยู่ เราจะตอบเขียนตอบเขาก็ได้
เขียนบ่เป็นเนาะ
เอาแต่ว่าเจ้าบ่รู้ตัวหนังสือคือว่าล่ะ
อืม ไปเขียนมึงไหน
เราถือว่าเราเล่นม่วนไปโลด ช่วยผู้เพิ่นเล่นให้เพิ่นได้เงินโลด
ข่อยเขียนให้เขาเขาได้เงินเขาว่า
อืม
ทางคนนั่นจะผ่านนะแม่จะผ่านจะผ่านนะกดก่อนพอดี
โอ้ยมันอยู่ในนั้น
เออ
ใช่
เด้
ไปยังอีกแล้วนะ
อืม มีคนออกไปเข้ามาอยู่นั่นล่ะ
โอ้ยจำเผ็ดโพดสู
เอามื้อนี้เปิดไลฟ์ใหม่ อันเท่านี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ
จำเผ็ด
ไปยังล่ะ
เพราะว่าแม่สาย อันมาให้ลูกให้หลานเปิดไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาไปเบิ่งสวน ไปเบิ่งสวนผัก จ้า เท่านี้ล่ะจ้า เอาบัดนี้ยังบ่ทันรู้จักหม้องดับนำหาเขาอีกก่อน อ้าวตอนตอนนี้เฮาไลฟ์สดแล้วโอ้เขาจะเอารถไปหยังเฮาอยู่หม้องใดหม้องเฮาเซาน่ะหือ
คนอันนี้เข้าไปติดอีก
อืม
นี่เด้
โอ้หม้องกากบาทเด้อเออเนี่ย
กากบาท มันนี่ย้ายไปกันเด้อว่ะ
เออวันนี้ยายไปก่อนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ยายยืนยันตัวตนให้ลูกให้หลานบอกว่าไลฟ์สดเฮ็ดจั่งใด
บอกแล้วบอกอย่าไปเบิ่งแล้วว่าอย่าไปดังทับ มันโล
สิ้นสุด
บอกฟัง